มันตีกับปิด โอ้ยตาย
เฮ้ย
เออ
สวยว่ะโหดเกินสัตว์เนี้ย
บอยเห็นบอยจะอยู่
บอยไหนวะ ใครคือบอย
โอ้ย
โอ้ยสัตว์นี่ดิมาดิเฮีย
โอ้ได้หมด ได้อยู่ไป
ไม่ตาย สวยไหน สวัสดีครับผมจริงๆก็ไม่มีอะไรเลยวันนี้ อยากจะมาแนะนำให้ซื้อ Valor Pass นะครับผมเป็น presale ซื้อก่อนเดือนหน้าคือจริงๆอ่ะ Valor Pass ที่เชซื้อทุกเดือนนะมันคุ้ม ซื้อก่อนอ่ะมันจะได้ตอนเนี้ยซื้อก่อนแล้วลดราคา100ปุ๊บบอกงั้นยังได้เหรียญตำนาน Valor Pass เนี่ย ถ้าถามว่าเอาไปทำอะไรเอาไปแลก skin ฟรีครับผม skin สวยๆนะแล้วก็ได้รับเอฟเฟกต์ถาวรโอเคครับอยากจะมาแนะนำ ให้ซื้อก่อน เจอกันในเกมแรกว่ะในการตื่น
ตายเลย
แพ้ชัวร์
โธ่
เดี๋ยวดูความโยนของอีขีนะ ดูนะ
อย่ามารู้ดี
เกมตะกี้โดนเข้าไปกูตาสว่างเลยต้องเอาดาวคืนละ
ก็แค่8ตัวเองอะ
ยังจะแค่อีกอ่ะ
วันเดอร์ออกรองเท้าอะ
เท้าแหละรองเท้าบูท
อืมซึ่งเอาไปป่านะ
สลิมฟาร์มช้า
จบบน
เอ้า
อะไรอ่ะกูทำอะไรผิดอ่ะ
มันไม่เอาของฟาร์มอ่ะ
อืมก็มันบอกออกผิดไง
อ๋อ
<laughs> พี่เคปวดเอาเลยนะผมตามได้แค่นี้แหละ
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สลิมมันฟาร์มช้ากว่าเดิมอ่ะเฮ้ยแล้วป่าเราไม่ออกของฟาร์มไอ้เหี้ยช้ากว่าแม่งอีก
ฟาร์มมาก
ระวังโดนดึง
อุ้ยอุ้ย
โอ
เนี่ยเห็นไหม้
shit
มันตัวหนักตัวหนักจริงเออดึงไปอุ้ยโหหนักเหมือนกัน
โอ้ยายไปโดนมันเจ็บจริงอะไรจริง
มันอีกรอบนะ โอ้โหตายเลย
โอ้โหเฮ้ยโยนเหมือนกันนี่หว่า
เยอะเหมือนกันนี่หว่า
วาย แต่มันด่ากูนะมึง
โคตรแรงเลยเหี้ยสองรอบ
แก๊กมันไอ้ย่าไม่ไหว
โดนอะไรครับ อามี่โดนอะไรวะ
โดนแก๊กมันไอ้ย่า
โดนแจ็คดึงตอน แรงจังว่า
เฮ้ยสลิม
เฮ้ยสลิม
เฮ้ยชิบหายแล้วกู
สลิมยังฟาร์มไม่เสร็จเลยนาย
เฮ้ย ตีสามเราจะโยน3คนทั้ง3คนไม่ได้นะเฮ้ย
กูไม่ได้โยนโอ้โหกูอย่างแบกเลยกูปวดเนี่ย สลิมยังว้าวุ่นกับบูอยู่เลยสลิมเวล 2อ่ะ
มันยังฟาร์มบูไม่เสร็จ
สลิมเวล2กูทำอะไรผิดไหนลองพูดดิ
ผมบอกแล้วผมหัวติดฮุกนิดนึงนะพี่เตรียมตัวไว้ดี
กูเห็นเหลี่ยมแล้วเมื่อกี้แม่งโดนแน่
ไหนอ่ะ
จบบนมั้ง
ๆจบบนจบบนแต่นานมาก
สลิมเวล4อ่ะเฮ้ยเวล4แล้วว่ะเวล4แล้วว่ะ
เพื่อนจะมาเดินมาก็ไม่รอเลยนะไหน
เรื่องของเพื่อนจ้ะไม่ใช่เพื่อนกู
<laughs>
สลิมเงิน3อ่ะ
อามีสตันดิ
เออเดี๋ยวกูสตันให้เราก่อนนะ
เฮ้ยวันเดอร์เดินทำอะไรคนเดียวนะ
อีไนท์เนี่ยลงมาทำไมก่อน
กูจะเอาให้ได้
แต่ได้ปะล่ะ
เฮ้ยช่วยกูก่อน
มึงกูมาขนาดนี้
มากูอันนี้ให้แล้ว
เฮ้ยช่วยป่าด้วย
เรื่องของป่าจ้ะเจ้าป้อมจ้ะ
เออกูเล่นกับป่าเองก็ได้ มันอยู่นี่สี่
อุ้ยเวฟเฮีย
มันอยู่นี่สามเอ้ยอยู่นี่
แล้วกู
เจ้า
สี่
เหี้ยไง
พี่ฮามคิกซี่เอาคิกซี่มันลูดไป
ได้
ก็มึงกลับไปตีมันไงได้ล่างได้ล่าง
ขอนัดเปิด
มันไปแล้วนะไปสามตัวนะไปสามตัวนะ
ทัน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  นายอยู่เฉยเลยมึงอะ
โอเค <laughs> มึงเอาไปแล้วไม่ต้องจ้ะโอ้ไม่มีทันปักเกิลอ่ะ5 วิ 3 2
อะไรแซบเกิลวะ
อันติอันติ โอ้ยนาย สุดเกิน
เฮ้ย ยังสวยว่ะโหดเกินช็อตเนี้ย
โคตรไวป่ะเมื่อกี้
ไม่ปกติมึง
เอา
กูโคตรสวยเลยซ้อนอ่ะ
เออ
เดี๋ยว
<laughs> คือซ้อนได้สวยมากเลยเมื่อกี้ ดึงลงมาด้วย
พักก่อนพี่เช
ถ้ากูไม่ดึงลงมามันไม่ตายแล้ว
สติ เฉยเลย มันออกรองเท้ามันออกรองเท้าแล้วคุณดาวด้วยนะโดนกูเป็นชาติอ่ะ
ผมไม่ตีนะ
เฮ้ย ชาติเลยวะ
อืม
สลิมฟาร์มช้าทั้งวันนะมึงเจอกูอะ
<laughs> ฟาร์มชาติ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูคนโดนโซโล่
ฟอร์เรนแน่เลย
มึงเลยคนแรก
สลิมตายสลิมตาย
สวยสวย
บิ๊กหนีบอกฟอร์เรนแน่เลยเฮีย
โหดว่ะกูอะสลิมเสียเลสอะ ไอ้ฮายาตายฮายาตายฮายาตาย
พบคนได้ ไม่เสียแรงที่กูสอน
เรียกว่าปืนใหญ่กาลิก <laughs> โอ้โห เนี่ยรู้สึกได้เลย
โหชิบหายแล้ว
นี่ไง ท่าที่คุ้นเคย
โอ้โหถอยเลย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 
ได้อีฮามโดนต่อจาก
ช่วยไม่ได้อะ
โอ้
ปลาดอก
ย
ปลาดอกปลาที่สวยมึงปลา
เฮ้ยช่วยได้ปะวะกู
โอ้ทีเดียวเองอ่ะพี่
โอ้โห
โอ้โหเสียดายว่ะ
มานี่พี่บอยเอ้ยพี่บอยไหนวะ
พี่บอย
บอยไหนวะไอ้เหี้ย
บอยบอยกว่าอีก
บอยไหนวะ ใครคือบอยวะไอ้เหี้ย้
โอ
โอ้ไอสัตว์นี่เด้มาเด้
ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
แบบนี้
ประเด็น
สองตัวดิ
โอ้โห กูโคตรสวยเลยว่ะ
เออพี่เจไม่โคตรสวยอะ
เออไอ้เหี้ยเออ
สวยสุดไอ้เหี้ย
<laughs> มึงไม่ได้ครึ่งอะอะไรนะ
เออเออถือว่าเล่นดีนะถือเล่นดีสัตว์เนี้ย
ถือว่าใช้ได้นะ
ถือว่าตาม ถือว่าตามอยู่
เออ เฮ้ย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 บอมบนบอมบน
ได้แล้วได้แล้วอย่าไปสนใจมันน้อยมันจะมีช็อตอย่างนี้แหละอีกแป๊บเดียวก็มีแล้ว อุ้ยโหโดนทุกรอบ
โอ้ยเหี้ยนี่ยิงแต่ป้อมมีห่าต้องยิงคนดิ
บ้าไปแล้ว
สวยขี้แตก
ไม่แตกก็คือแห้งมันรอด
ได้อีกป้อมไหม
เหมือนจะได้เหรอมันอยู่ล่างหมดเลยด้วยเหรอ
ไปทำเหี้ยอะไรข้างล่างวะ
ได้เลสได้น่ะ
ล่างไม่แตกด้วย
อีกนิดนึง ชิวๆอ่ะเฮ้ยนายย่ามาระวังมันเบิร์ด
อ้าว
เรียบร้อย skill แม่งแรงเกิน
ไม่ชี้ เป็ดเลย แรงเกิน
กูฆ่าป่ามันอีกแล้วอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยโคตรเท่เลยนะ
สวยสวยสลิมไม่เอาอะไรแล้ว
มันตั้งแต่โดนดึงแล้วมันไม่ไปอุ้ยโอ้นี่ไงผมหลบได้แล้ว ไม่กล้าเล่นวะกลัว แพ้ทาง
จอก กลัว
เอาได้มาซ้อนอยู่โอ้โหเยอะว่ะ
ตายอยู่ตายอยู่ โอ้ มันล้างอ่ะ
ล้างแล้วล้างแล้วโอ้โหโดน
อ๋อ
damage
ยากไปอ่ะพี่ damage เยอะเกิน ปักอุ้ย
ขนาด
ปัก ปักเรือ
เงินเรานำ4,000เลยเนี่ย
เฮ้ยฆ่าบนได้
สกอร์คิว เอาเลยดักสูงฮะ
เอ้า เออ เฮ้ยเลดเลดเลด
นาเดียนาเดียระวัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ดักเลย
ได้ไปไป
เอ้าหมุนเดียวได้ใช่ เดี๋ยวปรับไปนี่ยัง
สลิมซ้าย
ได้ทุกอย่างเลยวะ
โอ้ได้หมดเลย ไปอยู่ไปอยู่
ไม่ตายหรอกกลัวอึดไอ้เหี้ย นี่ สวยไหน
สวยสวย
ไป
ไม่มีผมช็อตนี้ไม่ได้หรอก
<laughs>
เลิกลากนะไอ้เหี้ย
เอ้าทีนี้ไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนห้าว
โอ้
โอ้โธ
มัน่ อยาก
ไม่มีดูดเลือดอ่ะ เศร้าเกิน
แทนที่จะได้ป้อมนะ
ในแรงเราเล่นได้ <laughs>
ถ้าเรียกก็ได้เหรอ
อืม เออเจ็บไหมจ๊ะ
ได้เหรอยังไม่ได้ปล่อยดาร์ก นั่นแน่ฉี่โชว์แล้วว่ะฉี่โชว์แล้วว่ะ
นี่ไงโชว์ไปหนึ่งทีโชว์ไปดีละ
ฉี่ โชว์แล้วว่ะฉี่โชว์แล้วเฮ้ย
เกิด ไอ้เหี้ย
<laughs> เดี๋ยวปล่อยบนนะบนละ
ได้ได้ได้ เอามังกรหน่อยเพื่อน
นำ7,000เลยเนี่ยเฮ้ย
ผีแบกชิบหาย
ได้บูได้บู
ดึงช็อตสุดท้าย
เหี้ยเกิน
อุ้ยโห ไปมังกรทันปะวันนี้
ไปดิ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไปอยู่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 ตามไปอยู่
เดินนำให้ก่อนเลยไม่มีฟิกว่ะ
มันดึงไปให้พี่รวบปะวะ
ไอ้นี่มันไม่กลัวอยู่แล้วแกอะ
ทำล่างนะ
ต้องจบกลางเลยแล้วกันไม่ต้องทำละ
ได้ทำเล่นร่างกลางอ่ะ
เออ คิดแต่จะจบบ้านไหนๆโอ้
จบไม่อย่างเดียวเลย กูเต่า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 
ย้ายถึงนะพี่เจบอก
เฮ้ยจะตายอีกอะ
เต่า กูกลับเลยบ๊ายบายเปิดแมป
ไปไหนอ่ะ เรียบร้อ
เฮ้ยเดี๋ยวโดนถอยก่อนถอยก่อน
ย เฮ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ย
โอ้ไม่ตาย
พอดีพอดี
สวยสวยยังไง เกมแรกมาก็สวยงามแล้ว
อย่างแรก
คิดถูกอ่ะมีหน้า กลุ่มจะ
สลิมป่า
ไม่ต้องมีก็ได้นะคาเฟนี่อ่ะ
เฮ้ย
ได้ที่สี่ไม่ใช่ที่ห้า
ที่สามอ่ะ
มึงให้ซับที่หนึ่งกันได้ไงวะ
เออ